ใครว่าลูกเจ้าฉัน เสียงใคร
เริ่ม
พี่ปอบพี่ปอบพี่ปอบ พี่ปอบ ตอนไหนไหม
ไหนพาไปดูสิ
โอเคฉันพาไปดู ตอนไหน ตอนนี้นี่แหละ วิ่งไปดูกัน ตรงไหนล่ะ
ลุงมา
ตามฉันมานะทุกคน
ไหนล่ะ
อ๋อ ที่ไหนล่ะ
ฉันจะขย่องนะ
สมมติเราก็ไปนั่นไง แกมันอาบมาหรือข้าจะกินพวกแกหมด
ไปหนี
แกมันอาจนักมาลูกป่าของข้า ข้าจะกินพวกเจ้าให้หมด
ก็ตอนอันนี้มัน
ขวัญวิ่ง
จะไปซื้อได้ไหม เรา
หนูก็ต้องซ่อนด้วยกัน